ที่น่ายกย่องนะครับพี่นกมาแล้วหนึ่งพันอ้าพี่กิตมาแล้วครับหนึ่งพันสองร้อยบาทครับใส่ได้เลยพี่ตอนนี้นำอยู่ที่พี่กิตรายการสุดท้ายเป็นแถมยกลังครับโอ้ยพี่วัดไม่ทันจ้าพี่วัดโดดได้เลยครับเมื่อวานจบไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับใครดูอยู่รายการนี้เป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งถ้าเกิดพี่ไม่ซื้อพระยกลังไม่มีทางได้รายการนี้มานะครับเป็นรายการพิเศษเฉพาะเขาเรียกว่าพ่อค้านะครับที่เขาซื้อมาหลายๆลังถึงจะได้รายการนี้นะครับ
เลขโค้ดอะไร
มากับ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ
เลขโค้ดสามห้า
มากับโอ้มากับเลขโค้ดสามสิบห้าครับลืมดูเลยพี่มากับเลขโค้ดสามสิบห้าครับสัมมนาคุณนะครับผู้จองยกรังหนึ่งชุดนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดไปซื้อยกรังไม่ได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่พี่กิตครับ ออกอาวุธได้เลยพี่อย่าถีบถอยอย่าถีบถอย เดินเข้าบวกเลยออกอาวุธได้เลยครับ แม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางไปได้เลยครับลุยได้เลยครับช่องนี้มันเขาเรียกว่ามีแต่เกียร์เดินหน้าไม่มีเกียร์ถอยหลังครับ หัวใจมันใหญ่กว่าตามอยู่แล้ว ลุยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่พี่กิตครับ เอาครับเล้าๆหน่อยครับพี่รายการนี้รายการเดียวรายการสุดท้ายไม่ซ้ำใครพร้อมกรอบพร้อมใช้ครับเฉพาะกรอบก็แปดเก้าร้อยพันแล้วครับเป็นงานพุทธศิลป์แกะคมลึกครับ นี่เลยครับได้ไปไม่ต้องกลัวว่าไม่สวยนะครับสวยแน่นอนให้พี่ดูผ่านไลฟ์สดแล้วผมตีกล้องให้ดูนะพี่ดูการแกะ อ่าเขาเรียกว่าความคมของกรอบของอะไรเงี้ยมีความคมลึกและงานพุทธศิลป์ไม่ใช่งานตลาดกะโหลกกะลาเอาไม่อัดกรอบแล้วมาเรียกให้พี่ประมงประมงเล่นนะรายการนี้นะพี่ลุยได้เลยครับ อ่าใครดูอยู่อย่าซีเลงนะพี่รายการนี้ขอเลยอย่าซีเลงครับเมื่อวานผมจบไปพันแปดครับ อ่าอย่าซีเลงครับเดี๋ยวซูลิงครับพี่ลุยได้เลยครับสี่สิบเอ็ดท่าน หนึ่งพันห้าร้อยบาทที่พี่กิตครับ อ่ะไม่มีนะถ้าเกิดนิ่งน้องส่งสัญญาณนับให้เลยครับสามสองหนึ่งเตรียมตัวนะแม่ใส่ให้ชัยยาได้เลยจ้ะแม่จ๋า อ่าชัยยาหิวข้าวจ้ะแม่จ๋า นะครับผม อ่าเปิดมาได้เลยครับไม่ได้เกิดอ่ะ กรอบซิอ๋อพี่พี่บอมอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปซื้อกรอบคืออันนี้เขาแถมยกลังเขาแถมยกลังมาคือผู้สร้างเขาแถมมานะ
เขาเขาแถมมา
นะครับ นี่เลยครับ พันห้าที่พี่กิตครับ
ไป
อ่ะมีใครให้มากกว่าพี่กิตไหมครับถ้าเกิดไม่มีน้องนับให้เลยนะ สามสองหนึ่งเตรียมตัวเด้อพันหกที่พี่นกครับ อ้าว มาครับ
วันนี้ไม่มีบวชแล้ว
วันนี้ไม่มีบัว โอ้โหพี่คนที่ใส่พารามานี่เดือดจริงๆพันเจ็ดพี่กิตมาแล้วจ้า เป็นเรื่องแล้วลูกพี่กูมาแล้ว พันเจ็ดมาแล้วจ้าพันเจ็ดมาแล้วครับ ฟังปากนชานะคะมีหนึ่งเดียวหนึ่งองค์เท่านั้นพร้อมกรอบพร้อมใช้นะครับสวยๆแบบนี้หนึ่งเดียวหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ มาแล้วครับโอ้โหพี่ใส่พารากันเดือดมากวันนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ เอ่อมีโอกาสเดี๋ยวผมบวชทดแทนบุญคุณได้พี่ เออ มีโอกาสเดี๋ยวน้องบวชทดแทนบุญคุณได้ โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทที่พี่กิตครับ หนึ่งพันแปดร้อย ที่พี่นกครับมา นับให้ครับ พันแปดนับให้เลยจ้าเดี๋ยวชัยยานับให้นะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทที่พี่นกครับเตรียมตัวครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนับห้าครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนับสี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทโอ้โหเป็นเรื่องแล้ว โอ้โห